บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชนตอกย้ำการเป็นผู้นำแนวคิดต้นแบบสังคมแห่งการให้ร่วมกับกระทรวงมหาดไทยกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยดำเนินโครงการไทยเบฟรวมใจต้านภัยหนาว สิบห้า ปีกับรอยยิ้มแห่งไออุ่นเดินหน้าช่วยเหลือผู้ประสบภัยหนาวในเขตภาคเหนือและภาคอีสานอย่างต่อเนื่องโดยในปีนี้ยังคงลงพื้นที่มอบผ้าห่มกว่า สองแสน ผืนให้แก่ชาวบ้านตลอดช่วงเดือนพฤศจิกายนโดยล่าสุดคณะผู้บริหารไทยเบฟนำโดยคุณทานทิพย์สิรินุพงศ์ผู้อำนวยการสำนักประสานงานภายนอกบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชนพร้อมด้วยพนักงานไทยเบฟและบริษัทในเครือนำผ้าห่มในโครงการจำนวน หนึ่งหมื่นสามพัน ผืนมอบให้กับผู้ประสบภัยหนาวจังหวัดแม่ฮ่องสอน โดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอนเป็นตัวแทนรับผ้าห่มโครงการโดยเริ่มต้นส่งมอบผ้าห่มผืนเขียวให้กับพี่น้องชาวกะเหรี่ยงคอยาวบ้านห้วยปูแกงเป็นจุดแรกจำนวน สามร้อย ผืนณ ลานประเพณีต้นทีบ้านห้วยปูแกงอำเภอเมืองจังหวัดแม่ฮ่องสอน ทั้งนี้ตลอดระยะเวลา สิบห้า ปีที่ผ่านมาโครงการไทยเบฟรวมใจต้านภัยหนาวได้ส่งมอบผ้าห่มผืนเขียวให้แก่พี่น้องชาวจังหวัดแม่ฮ่องสอนไปแล้วจำนวน หก ครั้งในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ และปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด รวมยอดบริจาคผ้าห่มแล้ว เจ็ดหมื่นแปดพัน ผืน ครอบคลุมทั้ง ยี่สิบสาม อำเภอ หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า ตำบล สองพันสองร้อยสิบสอง หมู่บ้าน สำหรับคาราวานแจกผ้าห่มโครงการไทยเบฟรวมใจต้านภัยหนาวในปีที่ สิบห้า เริ่มตั้งแต่วันที่ หนึ่ง พฤศจิกายนเป็นต้นมาโดยเดินทางส่งมอบความอบอุ่นถึงมือพี่น้องผู้ประสบภัยหนาวในพื้นที่ภาคอีสาน แปด จังหวัดได้แก่ อุบลราชธานี อำนาจเจริญ ยโสธร ศรีสะเกษ สุรินทร์ บุรีรัมย์ ชัยภูมิ เลย ต่อเนื่องไปถึงภาคเหนืออีก เจ็ด จังหวัดได้แก่ น่าน ลำปาง แพร่ อุตรดิตถ์ พิษณุโลก สุโขทัย และสุดท้ายที่จังหวัดแม่ฮ่องสอน ซึ่งนอกจากกิจกรรมแจกผ้าห่มแล้วนั้น ยังได้นำกิจกรรมเสริมสร้างความรู้และสุขภาพ มาร่วมสร้างรอยยิ้มให้แก่ชุมชน ไม่ว่าจะเป็นการเปิดสอนฟุตบอล ดนตรี มอบทุนการศึกษา อุปกรณ์กีฬา อุปกรณ์การเรียนการสอน และคอมพิวเตอร์ เพื่อเติมเต็มทั้งความอบอุ่นและรอยยิ้มให้ชุมชนอย่างครบถ้วน โครงการไทยเบฟรวมใจต้านภัยหนาว ยังคงมุ่งมั่นที่จะสร้างสรรค์สิ่งดีๆให้กับสังคมผ่านการให้ ที่เชื่อว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่สำคัญ และสามารถส่งต่อความปรารถนาดีให้พี่น้องชาวไทยได้อย่างไม่สิ้นสุด สมกับปณิธานของโครงการที่ว่า คนไทยให้กันได้